สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง ปองปายนะครับพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำ มื้อนี้มาลุ้นกันนะครับเก้าโมงนะครับ ตามที่ผมได้ขึ้นหัวข้อเนาะที่ทางทีมงานเพิ่นได้ บอกเอาไว้ว่านะครับ ตอนนี้เหลืออยู่หกสิบห้า นาทีนะครับก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆหน่อยๆนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเก้าโมงเช้า เก้านาฬิกาเก้าโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อ่า มื้อนี้นะครับเป็นมื้อที่จะได้ฟังเพลงใหม่ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเพลงที่ ว่ากันว่า ม่วนหลายนะครับพี่น้องนะครับแต่เมื่อนี้แหละที่มี เอ็ม วี มีเพลงออกมาเป็นทางการ รับรองเลยว่า ก่อน สิ ฟังเบิงของแท้นะฟังเบิงที่เพิ่นร้องมื้อนี้นะครับ
นี้ ซิงเกิลใหม่ที่พ่อโจแต่งให้นะครับทุกคำทุกประโยคกลั่นออกจากหัวใจจริง ซึ่งกำลังเผชิญกับเหตุการณ์นะครับของที่ผ่านมาและก็นะครับ ขอให้นะครับลูกสาวคนนี้ผ่านพ้นไปด้วยดี
เขาจะเล่าเรื่อง ราวชีวิตที่ผ่านมาว่าเขาเจอ
ถ่ายทอด กับผลงานเพลงนี้ครับกับซิงเกิลใหม่
อ้าว <laughs> พี่น้องเอ้ยมือไปซุน
สาวน้อย มหัศจรรย์วัย สิบหก ปี เทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา
ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอเสนอซิงเกิลใหม่ล่าสุด น้ำตาอีหลาน้อย
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์มืดหยดน้ำตา ที่ส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยังลางเทื่อก็ใจบ่ดี
จะไปเที่ยว มีกุญแจสองโปรหรือยังครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเนาะเกินให้หูข่าวๆนะครับ เพลงมวลมวลหลายนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้กับพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำมาเชิญชวนพี่น้องเด้อนะครับให้เฝ้าๆนะเด้อ มันสิบ่ทันเด้อเก้าโมงเนี่ยครับเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับกำลังออก อ่าโชว์ให้พี่น้องได้เห็นแล้วเด้อนะครับทั้ง เอ็ม วี นะครับเป็นบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพลงนี้พิเศษอยู่ที่บอสโจแต่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันเคยฟังเพลงที่บอสโจบอสโจแต่งนะครับมามื้อนี้แหละครับ อย่าลืมนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่ป้าพ่อลุงนะครับหน่อยนุ่มซุ่มกำ ให้เป่ามาครับให้เป่ามาจับโทรศัพท์มานะครับเพื่อสิมาเปิดฟังเพลงอ่าอีหลาหน่อยนะครับน้ำตาอีหลาหน่อย พี่น้องครับบ่ว่าสิอยู่ไสเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทาขับรถขับลา ขับเรือกระทอกันนะครับหรือว่าเหตุงานอยู่ใน เซเว่นอยู่ไสก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับเก้านาฬิกาน้ำตาอีหลาหน่อยสิออกแล้วเด้อสิปล่อยแล้วนะครับผลงานของบอสโจผลงานของน้องอุ๋งอิงนะครับเพลงแต่ละเพลงนี่ติดชาร์ตตลอดเด้อพี่น้องเด้อติดหนึ่งมาแรงตลอดทุกเพลงเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับมื้อนี้ก็พ่อใหญ่ก็มา เป็นกำลังใจให้เด้ออีหลาหน่อยนะคนลูกหลานชาวเมืองอุบลเมืองศรีสะเกษของเฮา นะครับที่ มีพรสวรรค์นะครับมีแรงบันดาลใจมีผู้ให้ความอุ้มชูอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะนะจนว่าซุมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นนักร้อง น้องใหม่มาแห้งนะครับโอ้ยนะครับอ่อนซ่อนเด้อพี่น้องหมดท่านก็อยู่ไสก็ตามเด้อเฝ้ามาเฝ้ามาเฝ้ามาแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่แม่ใหญ่เฝ้าเคี่ยวหมากเด้อนะครับเดี๋ยวมันสิยำหมากบ่ได้เด้อบัดหาเคี่ยวแล้วเพราะว่าเพลงน้องอุ๋งอิ๋งปล่อยออกมานี่ อ่า น้ำหมากมันสิย่อยเด้นะครับเนาะอ่ะอยู่ไสก็ตามนะคนหนุ่มคนสาวผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับ ลุงป้าอาวอานะครับอยู่ไสก็ตามครับมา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  เอิ้นกันมาพี่น้องเอิ้นกันมา แฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี ของ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเข้ามาเร็วๆเข้ามาไวๆครับมันสิบ่ทันได้เหลืออีกชั่วโมงกว่าๆนะครับเนี่ยเพิ่นตั้งเวลา ชั่วโมงไว้ให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เวลาเหลืออยู่หนึ่งหันเหลืออยู่ชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อ นะเนาะ บอสโจเพิ่นตั้งไว้เนี่ย เนี่ยตอนนี้เหลืออีกหกสิบนาทีครับพี่น้อง หกสิบนาทีเท่านั้นเด้อ เหลืออีกหกสิบนาทีครับ เพลงน้องอุ๋งอิงสิปล่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้อง เห็นแล้วก็อ่อนซ่อน นะพ่อใหญ่อ่อนนี่อ่อนซ่อนน้ำหลายหลายเด้อกันเห็นลูกหลานเป็นศิลปินเป็นนักร้องหมอร้องหมอลำเนาะเห็นผู้ใดมาสืบสานวัฒนธรรมพี่น้อง ครับก็ เป็นกำลังใจให้บอสโจนะเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่เฮ็ดให้บอสโจเนี่ยเป็นนักแต่งเพลง ผู้หนึ่งมีชื่อเสียงผู้หนึ่งขึ้นมาเลยล่ะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่บรรยายเว้าถึงน้ำตาอีหลาน้อยได้ดีนะครับหรือน้ำตาลิงน้อยน้ำตาอีหลาน้อยนะบางคนก็ว่าลิงน้อย นะแต่ว่าน้ำตาอีหลาน้อยนี่ก็เหมาะสมแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเป็นสื่อที่น่าฮัก เป็นสื่อที่มีความฮักความแพงให้กันนะครับเอิ้นเลยเอิ้นว่าอีหลาน้อย นะครับอีหลาคำว่าอีหลาของคนอีสานนี่เป็น สื่อที่คนอีสานเพิ่นเรียกคนคนนั้นเป็นคนที่น่าฮักนะครับเป็นคนที่น่าฮักเป็นคนที่ น่าติดตามเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับเลยเอิ้นว่าอีหลาน้อยอีหลาอีหลามานี่มานี่ มาเอาขนมอีหลามานี่มานี่มาหน้าเวทีนี่มาเอา อ่ามาไล่เห็นบ่ครับนั่นล่ะอีคำว่าอีหลาน้อยเนาะอันบทเพลงนี้ก็สิได้บรรยายให้พี่น้องได้ฮู้ว่ามันเป็นหยังน้ำตาอีหลาน้อยมันจังย่อยปอกๆนะ นั่นเป็นหยังน้ำตาอีหลามันจังได้มี การย่อยออกมาหรือให้ พี่น้องสิได้พ้อ เอ็ม วี ที่ได้เห็นละเรื่องราวมันเป็นไปจังไดภายใน สองสาม นาทีเท่านั้นครับแต่ละเพลงเนี่ยแต่ว่ามันสิเล่าเรื่องเล่าของน้องอุ๋งอิงได้ดีนะครับบทเพลงนี้มันก็สิมาเว้าถึงในแง่ของมันสิบ่คือหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับมันสิบ่คือ อ่าเพลงที่น้องเพิ่นอัดไปงวดก่อนเนาะอ่า นั่นล่ะอีเพลงที่สองเนาะอืม แล้วก็เพลงต่อมานะมาเพลงของ อ่า cover เพลงบอสโจนะครับจบแบบบ่เท่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ มาเพลงนี้แหละครับเป็นเพลงที่บอสโจเพิ่นแต่งเลยบัดนี้แต่งให้น้องโดยตรง นะครับพี่น้องครับอย่าลืมเก้านาฬิกาครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก ชั่วโมงเดียวนะครับเบิ่งนาฬิกาของผมกะแม่นครับเหลืออยู่ประมาณ ชั่วโมงเดียว อย่าลืมเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งเข้าไปเปิดเบิ่งนะครับบ่ว่าจะอยู่ไสนะครับมามาแม่ใหญ่พ่อแม่ป้าพ่อลุงพี่น้องเอาอานะครับขับรถขับลาขับเรือครับอยู่ไสก็ตามอยู่ในโรงงานอยู่ไสก็ฟ้าวนะครับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเก้าโมงรอไว้เลยครับเตรียมฟังเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงนะครับนะขอเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เชิญชวนพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเชียร์ครับมาเชียร์มาเชิญชวนพี่น้องเขามาฟัง เพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงน้ำตาอีหลาน้อย นะแต่งโดยบอสโจนะครับเป็นผู้ประพันธ์นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะเดี๋ยวหลังจากเพลงปล่อยไปแล้วนะพ่อใหญ่อ่อนก็สิมา ให้กำลังใจต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับนะ